สิ่งที่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับทำออกมานะคะ หนิงแกะกล่องออกมาดู มันประกอบด้วยอะไรบ้างคะในกล่องอาจารย์
ครับ อ๋อในกล่องก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำขึ้นมาซึ่งตอนนี้เราออกมาหลายรูปแบบครับกำลังทำเพื่อให้เด็กที่กำลังจะไปโรงเรียนเนี่ยครับเรากำลังทำตัวเล็กขึ้นมาทดลองอยู่ในห้องแลบอยู่ตอนนี้
และอย่างที่หนิงถือสีขาวเนี่ย กับที่อาจารย์ห้อยคออยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นคนละรุ่นกันหรือว่ามันต่างกันยังไงคะ
เหมือนกัน อันนี้รุ่นเดียวกันครับแต่คนละสีคุณหนิงลองกดสวิตช์เปิดไฟครับผมชาร์จให้เสร็จแล้ว
นี่นะคะ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อชาร์จมาแล้ว
อ่ามีไฟขึ้นแต่แต่แสงไฟผมจะปรับอ่อนลงซึ่งจะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สายชาร์จชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ
ชาร์จมาแล้ว มีสายชาร์จอยู่ในกล่อง
ใช่ชาร์จครั้งหนึ่งจะใช้ได้สิบสี่ชั่วโมงเพราะสามารถพกติดตัวไปถ้าเราเดินอยู่ข้างนอกจะจะป้องกันเราได้ประมาณหนึ่งตารางเมตร
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าลมพัดผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนที่เดินผ่านเราแล้วเป็นหวัดเนี่ยแล้วสวนกับเราเนี่ยผมการันตีได้เลยนะครับว่าจะไม่ติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสจากคนที่นำพามาตรงนี้
อืม
หกพัน กว่าคนที่ผมมอบให้ไปยังไม่มีใครที่ป่วยเลยนะครับ
ในนี้มีใบรับประกันด้วย
ใช่ครับซึ่งใบรับประกันเนี่ยทุกคนส่งกลับมาซ่อมเราซ่อมให้ฟรีหมดเลย
อันนี้ระยะระยะเวลารับประกันหนึ่งปีนะคะอาจารย์
เพราะเรา ส่วนใหญ่คนที่ใช้จะเป็นคนที่ที่ป่วยนะครับก็พูดง่ายๆครับว่าตอนนี้ผมมีคุณหมอมาช่วยผมมาร่วมงานกับผมเนี่ยถึง สามสี่ ท่านเลยนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่าผมทำอะไรแล้วผมตั้งใจทำแล้วผมทำจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจอใครกำลังนั่งอยู่แล้วจมูกเขาฟึดฟัดเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นภูมิแพ้ลองให้เขาถือแบบนี้ครับให้อยู่ตรงนี้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีจะมีอาการสำแดงออกทันทีเลยว่าเขาจะเริ่มหายใจคล่องขึ้นถ้าคนที่จมูกดีๆจะได้กลิ่นเหมือนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับนี่คือตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสในอากาศเลย
อายุการใช้งานยาวนานได้เท่าไหร่คะอาจารย์
มันจะนับชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะไม่เกินประมาณแปดปีใช่นานครับแต่ว่าถ้าไปโดนน้ำไปตกน้ำมันก็จะช็อตนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเวลานอนนะครับถ้าเราชาร์จเนี่ยเวลาเราใช้หมดแบตจะดับเราปิดเราปิดเสร็จปุ๊บเราชาร์จพอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดเครื่องพร้อมกับชาร์จแล้ววางไว้ที่หัวนอนของเรานะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วท่านแล้ว
ค่ะ ค่ะ มันก็ฟอกอากาศบริเวณที่นอนเราด้วย
ใช่ครับ
และนี่ก็คือนวัตกรรมของคนไทยเพื่อคนไทยค่ะ ถ้าหนิงเลือกมั่นใจว่าดีมีประโยชน์ค่ะ